อย่างงี้ไม่ได้
เย้ เออสแกนสแกน
ไม่ไหวปะวะ
เย้ เฮ้ยเจอสแกนเจอ
อยู่ไหนขอเอ็ดขอเอ็ดขอเอ็ด
เห็นที่กูติ๊กไหมวะ
นู่นนู่นนู่นอยู่ฝั่งทีทีนู่น
เออไปนู่นไหม
แอนติ้งแล้ว
Zeus has been planted.
เอ
Dropping smoke.
อกูตายกูตายกูตาย
Ready on the Zeus. Throwing smoke. Ready on the Zeus.
ตัวเดียวตัวเดียว
Zeus carrier is down.
ก็มาเด้ก็มาเด้
เหลือสามเหลือสามทิ้งไม่ได้
เอาแล้วตายเลยโอ้โห เกมกะ
Zeus has been planted.
เย้
มันไม่ไหวกับกูหรอกดูดิ
เย้ บีเปล่า
เฮ้ยเอมีตัวนึงอะ
เย้เฮียเข้าสายไปหมดแล้ว
อ๋อ
แม่งพาวาร์ปข้ามเฮียนั่นไหนวะ
โอ้ย
Last alive on your team.
ข้ามล่างไปไม่ทัน ข้างใต้เนี่ยตัวหนึ่งเอม
Zeus has been planted.
โอ้ปืนคุมยากจัง
ไม่มันดูปิงอย่างวะ เยสเนี่ยปืนโหด
Zeus has been planted.
สัตว์ตกใจหมด
แม่งเดินยิงหมดสุดเลย อืมเออ ครับผม ปาไปไหนนะ
Smoke here.
ขวามาชัวร์
Throwing smoke.
ขวามาชัวร์
I'm going for the plant. <laughs> Splinter time.
Zeus has been planted.
โอ้โหอยู่ซ้าย
ไม่ไหวอะไรอย่างงี้ไม่ได้
เย็ด เย็ด
ไหวปะวะมันไหวปะวะ
ตัวตึงเกมไหม
I'm planting the Zeus.
กูได้เออะ
ไอ้ปอมออกไม่ได้เลยกัน มึงเล่นไปก่อนนะ
Smoke here. Zeus going down.
Zeus has been planted.
พูดอยู่
You won the round.
เยสสวย
เอาแมน
เดินมาอย่างเหี้ยละเออสแกนสแกน
ไหวปะวะมันไหวปะวะ
Smoke here.
ขวาตัว
มันไหวปะวะ
เยส เฮ้ยเจอสแกนเจอ
อยู่ไหนขอเอ็ดขอเอ็ด
แน่แน่แน่เห็นที่กูติ๊กไหมวะ
ขอเอ็ด
นู่นนู่นนู่นอยู่ฝั่งตีทีนู่น
เออไปนู่นไป
โอ้ยหัวดิ้ง120
เออ
Round one.
120
เออไอ้นี่มา
โอ้โห
ไปก่อน มันมาเนี่ย
เฮียไอ้เฮีย ตัวล้างปอมกูแว้นมาละ
เออดีดีดี อยู่ทางแถวบีแหละมิดแถวนั้น
หน้ากูหน้ากู
Attackers have taken the match.
ว้า
Easy.
ว